เราพูดถึง human activity ล้วน ยังไม่รวมกับ context นะ ไม่รวมกับบริบท ไม่รวมกับที่ตั้ง จากข้อมูลที่เรามี activity function and requirement แล้วไงต่อ เราหาความสัมพันธ์ของแต่ละฟังก์ชัน ฟังก์ชันเหล่านี้ ผม เริ่มทำงานให้ง่ายขึ้นแล้ว ผมตัด มันเหลือ 4 ตัวนี้ ไอ้ 5 ตัวนี้พอ เรารู้แล้วนะว่าข้างในตัวหนังสือพวกนี้มีกิจกรรมอะไรอยู่บ้างถูกปะ เรารู้นะ แต่เราจะ ทำให้ง่ายเพื่อจะจัดการมันง่ายขึ้น รวบละ เหลือแค่คำพูดแค่นี้ แล้วผมเริ่มโยงจากนั่งเล่นเนี่ย ควรจะไปชำระล้างได้นะ ควรจะต่อเนื่องกับทำงานนะ ควรจะต่อเนื่องกับทานข้าวนะ จากห้องนอนควรจะต่อเนื่องกับชำระล้างทำงานเนี่ย ผมก็โยงไปเรื่อยเป็นไง นี่ผมแบ่งสีให้ด้วยอะผมแบ่งสีให้ด้วยเผื่อจะดูง่ายขึ้น เป็นไง ดูเรื่องไหม เอาใหม่ ผมเขียนใหม่ ผมเขียนใหม่ อะไรนะแบบเดิมดีกว่าแบบนี้ดีกว่า อยากได้แบบ rainbow เนี่ยหรอ present แบบ rainbow ถามว่าแบบนี้ กับแบบนี้อันไหนดีกว่ากันทำไม อ่านง่าย มีค่าลำดับ การเป็นระเบียบจำได้ไหมที่ผมสอนเรื่อง ข้อมูลสารสนเทศและก็ความรู้ ตอนนี้เรากำลังเอาข้อมูลแปลงเป็นสารสนเทศอยู่ เพื่อที่จะทำงานง่าย ขึ้น information นะ ให้เป็นไง ผมนักเรียนนอก บ้านที่เราจุดมันลงไปเนี้ยในแผนที่เนี้ย ผมถามหน่อยว่า สิ่งเหล่านี้ผมคิดจากอะไร วิเคราะห์ให้ผมฟังหน่อย ทำบ่อยทำน้อย บางครั้งบางคราว ความต่อเนื่องของกิจกรรม แต่ว่าไม่ใช่กิจกรรมแล้วดิ นี่ไม่ใช่กิจกรรมแล้วป่ะ นี่มันฟังก์ชันแล้วนะ ผมกำลัง อธิบายเรื่องอะไรอยู่ ความเชื่อมโยงของแต่ละพื้นที่ ไม่เอาคำว่าห้องนะ ตอนนี้ไม่มีคำว่าห้องอยู่ในนี้นะ ความเชื่อมโยงของแต่ละฟังก์ชัน ความเชื่อมโยงนี่หมายถึงอะไร เวลาใช้ต่อกัน จุดเข้มๆ ใหญ่ๆ หมายถึงอะไร มากเนี่ยที่ผมเขียนว่ามากเนี่ยหมายถึงอะไร ไปบ่อย ถูกปะจากห้องนอน ไปชำระล้างเนี่ย ดูเป็นใช่ไหมชำระล้าง ไปห้องนอนเนี่ย กลมมันใหญ่คือไปบ่อย ขี้บ่อยตอนกลางคืน ฉี่บ่อย ที อะไรแบบนี้ไม่รู้แหละ อาจจะมาจากความเป็น privacy ความเป็นส่วนตัว ต้องการให้ส่วนนอนกับส่วนชำระล้างเนี่ย ติดกัน ใกล้กัน ไปกันบ่อย ขีดนี้หมายถึงอะไร อิสระคืออะไรอ่ะ ตอนไหนก็ได้ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันมากขนาดนั้น คำว่าความสัมพันธ์มันเลยละเอียดอ่อน มันไม่ใช่แค่ไปต่อเนื่องกันอย่างเดียว มันหมายถึงความถี่ไหม มันหมายถึงความเหมาะสม มันหมายถึง privacy มันหมายถึงหลาย ๆ อย่าง แต่เรารู้แล้วว่าสองอันเนี้ย มันสัมพันธ์กัน มันแน่นแฟ้นกัน เองอ่านออกหรือเปล่า อันนี้ อ่านไม่ออก เนี่ยนอน ดูนะนอน แล้วก็ขีด อันนี้แล้วโยงขึ้นไปคือ ทานอาหาร ทานอาหารกับนอนก็ไม่ได้ต่อเนื่องกัน แต่ว่าอิสระจากกันคือไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ใกล้ๆกันก็ได้ เฮ้ย ตายแล้ว ถ้าไม่ถามนี่กูไม่รู้เนี่ย มีคนบอกว่าเข้าใจแล้ว แต่เองยังไม่เข้าใจอยู่ แต่นี่เป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ ต้องรีบบอก เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วย พวกเองทำงาน ถ้าเราไม่รู้วิธีการแบบนี้ เองยากนะ เองยากนะ ยากในการจัดความสัมพันธ์ อย่างแรก ๆ เลยนะ อันนี้มันเป็นบ้านใช่ไหม โปรเจกต์นี้เป็นบ้าน แล้วก็ตัวอย่างที่ผมยกมาเป็นบ้าน ง่าย ง่ายเพราะเองอยู่บ้านตลอด ถ้าเองไปทำโรงพยาบาลนะ เองจะเริ่มจากยังไง เองก็ต้องเริ่มจากแบบนี้ก่อนปะ ถูกปะ ตอนนี้ไม่ว่าเองจะทำโปรเจกต์อะไรก็ตาม เองทำได้แล้ว เพราะเองเริ่มวิเคราะห์เป็นแล้ว เองรู้แล้วว่าเครื่องมือในการทำงานของมันทำยังไง สิ่งเหล่านี้นะ เราเรียกมันว่า Metrix Diagram Metrix Diagram นะ เราจะเห็นว่า เฮ้ย มันมีคนทำเยอะแยะไปหมด เนี่ยมีคำว่า must should maybe ก็แล้วแต่หรือว่าต้องนะ ต้องสัมพันธ์กันหนัก ๆ เลยนะ หรือควรจะอะไรแบบนี้ เราจะเห็นว่า ข้อมูลมันซ้ำกันครึ่งหนึ่ง เห็นปะ ข้อมูลมันซ้ำกันครึ่งหนึ่งใช่ปะ เพราะฉะนั้นเขาเลยเปลี่ยนวิธีเขียนใหม่เป็น แบบนี้ adjacent แปลว่าติดกัน nearby ใกล้ๆ not adjacent คือไม่ได้ติดกัน สีเทาคือ not related คือไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวกันเลย จุดพวกนี้นะ เอาจริงนะ จุดพวกนี้นะครับ เองสามารถให้ความหมายได้ ตามที่พวกเองวิเคราะห์ เองวิเคราะห์มาจากอะไร เองจะเห็นเลยว่า ทั้งก่อนหน้านี้ ทั้งที่ผมทำ ไม่เนี่ย low priority recommended mandatory คือไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันทุกไดแกรมซะหน่อย เพราะแล้วแต่คนถูกปะ แล้วแต่คนว่าจะมีวิธีการจัด ความสัมพันธ์อย่างไร เนาะ แต่ผมมีเทคนิคง่ายๆ ให้เองเรียงลำดับ ความเป็นส่วนตัว ของฟังก์ชันนั้นๆ ของพื้นที่นั้นๆ เรียงไว้ พอเรียงไว้แล้วเองจะเห็นอะไร เองจะเห็นความถี่ของจุด บริเวณไหนของพื้นที่ที่เราจะกำลังจัดการเนี่ย มันแน่นๆ อันไหนมันจางๆ ไดอะแกรมตัวนี้มันจะมองเห็นภาพคร่าวๆของการจัดกลุ่มความสัมพันธ์ เนี่ยดูออกใช่ไหม เส้นสีแดงๆเนี่ยคือการดูความสัมพันธ์นะ ว่าจาก Master Bath มันสัมพันธ์กับอะไรบ้าง เห็นไหมว่า Master Bath เนี่ยแทบจะไม่สัมพันธ์กับอะไรเลย สัมพันธ์กับ Master Bed สุดๆ ดูเป็นใช่ไหม ดูเป็นนะ เข้าใจนะว่าเครื่องมือพวกนี้ ไม่ใช่ทำเพราะต้องทำนะ ทำเพราะมันช่วยพวกเองออกแบบนะ ต้องจำอันนี้ไว้ตลอดเวลานะครับ ว่าเราไม่ได้ทำ เพราะอาจารย์สั่งให้ทำหรือเราไม่ได้ทำเพราะเขาทำกันมา เราทำเพราะอะไร เราต้องคิด จริง ๆ นะครับ อันนี้คือผมบอกแล้วนะว่าผมเลิกสอนแบบแจกโจทย์ทำตามนี้บังคับว่าต้องส่งอะไรบ้างไม่เอาแล้ว เองต้องเข้าใจว่าเองทำเพื่ออะไร เพราะงั้นจากไดแกรมนี้ที่ผมทำมาตอนแรก ผมปรับ เป็นไดแกรมปลาตะเพียน อันนี้ แล้ว ตอนนี้ เรารู้อะไรแล้วบ้าง สิ่งที่เรามีเกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับ activity เนี่ยเรารู้อะไรแล้วบ้าง รู้ฟังก์ชันว่ามีอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง มีหมวดหมู่อะไรบ้าง อันต่อมาคือเรารู้แล้วว่าความต่อเนื่องของมัน และความเป็นส่วนตัวของพื้นที่ ลำดับมันเป็นยังไง เริ่มแล้วนะ ตอนนี้เราเริ่มก่อรูปอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมแล้วนะครับ เราเริ่มก่อรูปความคิดอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ แล้วไงต่อ ออกแบบได้ยัง ยังไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ ขาดอะไรอ่ะ ขาดอะไรสักอย่างนี้แหละ สมมุติว่าเรื่อง context พร้อมแล้ว เรื่องผู้ออกแบบพร้อมแล้ว เรื่องฟอร์มเดี๋ยวเราเข้ามาหากันถูกปะฟอร์มเราต้องออกแบบเรื่องฟอร์มแล้วเรื่อง thing ใช่ไหมเรื่อง intention มันเป็นเรื่อง creator ไง อีกหมวดหนึ่งแล้วนะ ถูกปะ สมมุติว่าเรามีอีก3หมวดเราพร้อมแล้ว volume มันก็ต้องอยู่ใน area requirement ดิ zoning จะจัด zoning จากอะไร zoning คืออะไรก่อน คือโซนที่มันนิ่งๆ ฮะ เออ จะโซนหรือจะนิ่งกันแน่ มิวบอกว่าอาจารย์สองคนนี้ไม่น่าเข้ามาเลย <laughs> กำลังโฟกัสดีๆ รอจดอย่างเดียวเลยไปช่วยผมตอบด้วยสิ เออ ลำดับ ไปพูดว่าลำดับทำไมไปรู้อ่ะ ไปอ่าน spoil เหรอ เดา ใช่ครับ เราต้องหาลำดับการเข้าถึง ลำดับการเข้าถึงคืออะไร ตั้งแต่เราเข้าประตูบ้านมาเราควรจะเจออะไรก่อนเราผ่านอะไรก่อน จริง ๆ เรื่องนี้เราเคยสอนไปแล้วถูกปะจำได้ไหมตอนทำ mapping ก่อนเข้าก่อนใช้ ระหว่างใช้หลังใช้ มันเป็น movement ในเชิงบ้านหลังๆแต่มันก็ไม่เชิง movement ทันทีเดียวแต่มันคือลำดับ การเข้าซึ่งเราจะ จัดยังไง เราจะเริ่มจากอะไร เริ่มจากนอกบ้านก่อนถูกปะใช่ปะเองเริ่มจากในบ้านได้เลยปะ เกิดจุด save เกิดจุด save ไง save ไว้ในบ้านก็เกิดจุดที่มันต้องเกิดตรงห้องนอนดิที่นอนใช่ปะเกิดจุด save นะ เปิด warp มาเกิดจุด save ได้ไหม แบบ Matrix ไงตื่นปุ๊บเจอจุด save เลย เวลาเองออกมาเรียนแล้วแบบอยากกลับบ้านก็เปิดใบ warp กลับบ้าน กลับจุด save ไม่มีเนาะ เริ่มจากนอกบ้านนะครับได้ไหม เอาทำไมไม่ได้อ่ะบ้านผมอ่ะ ทำไมอ่ะ จากนอกบ้านคือเปิดประตูรั้วมาปั๊บเจอเตียงเลยกูจะนอน ได้ไหม ไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ หอพัก เปิดมาเจอเตียงเลยปะเจอห้องนอนเลยปะ เอ้าทำไมได้อ่ะทำไมทีงี้ได้อ่ะ เจอลิฟต์ก่อน ลิฟต์อยู่ในบ้านเองเหรอ บ้านผมใหญ่สุลต่านสุลต่านอ้าวอย่างน้อยๆเราต้องผ่านอะไรก่อนป้อมยามผ่านห้องโถงก่อนจากนอกบ้านนะเองต้องผ่านห้องโถงก่อน เหรอผ่านโรงรถ ทางเดิน ผ่านรั้วบ้านใช่ ใช่จุดเริ่มต้นของบ้านมันคือทางเข้าหรือเปล่า เองต้องผ่านทางเข้าอย่างน้อยๆก่อนหรือเปล่าต้องผ่านทางเข้าก่อนปะใช่ปะ แล้วจากทางเข้า อย่างเงี้ย ได้ไหมจากข้างนอกปุ๊บถึงทางเข้าว่านอนเลยถ้าเพื่อนมาก็จับแม่งนอนให้หมดใครมาก็จับนอนอย่างเดียวจับนอนจับนอน ฮะ ได้ไหมอ่ะทำไมอ่ะได้หรือไม่ได้นีมบอกอะไรของจานเนี่ยอ่ะถ้าสมมุติว่าคนบอกว่าไม่ได้เราควรจะเจออะไรก่อน รับแขกนั่งเล่นแล้วไงอีก คิดจากอะไร คิดจากอะไรลำดับตามไหนตาม feeling ตามจินตนาการตัวเองนี่ กลับไปหา Metrix กลับไป recheck เฮ้ยมันต้องอันไหนมันใกล้กับอะไรวะมันใช่ไหมวะ เพราะงั้นจริงๆมันจะมีทานอาหารชำระล้างทำงานอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนิดนึงเองเห็นสัญลักษณ์ลูกศรใช่ไหมมันเข้าแล้วออกไม่ได้ไงมันชี้ทางเดียวอ่ะคือกูถึงห้องนอนแล้วกูกลับข้างมาข้างนอกไม่ได้แล้วจบ จบแล้วเพราะงั้นลูกศรแบบนี้มันสื่อสารแบบนั้นนะ เครื่องหมายในไดอะแกรม มันสื่อสารทั้งหมดนะครับการที่เราเขียนลูกศรว่าขึ้นไปเนี่ยแสดงว่า มันกลับมาไม่ได้มันไปทางเดียว ความหมายของสัญลักษณ์ผมเปลี่ยนเป็นไม่เอาลูกศรแล้วกันเอาแบบนี้ ง่ายๆเส้นธรรมดาอ้าวกลับมาดูอีกเช็คกับ Metrix ดูดิว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันสอดคล้องกับ Metrix นั้นไหมดูดิว่า เฮ้ยนอนติดกับชำระล้าง ใหญ่ใช่ไหมกลมใหญ่เฮ้ยใช่นี่ใช่ใช่ใช่แล้วชำระล้างติดกับทำงานชำระล้างกับทำงานเอ้ยมันกลมไม่ใหญ่มากนี่หว่าแต่ทานอาหารมันต้องใหญ่เบ้อเร่อเลยอ้าวอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วดิ ไม่ตรงกับ Metrix แล้วดิ หรือเอาจริงๆถ้าเรามองไดอะแกรมเนี้ย เราต้องเดินผ่านนั่งเล่นทานข้าว ทำงานชำระล้างถึงไปถึงห้องนอน นั่นหมายความว่าต้องผ่านห้องขี้ทุกครั้งที่จะนอน เฮ้ยมันเริ่มไม่ make sense แล้วปะ มันเริ่มแปลกๆแล้วปะอ่ะผมตีกรอบไว้หน่อย จะได้ดูง่ายๆ ใส่กรอบไว้ก่อนจะได้ดูง่ายๆ แล้วตอนเนี้ย ผมเริ่มดึงชำระล้างออกมาแล้ว ผมดึงออกมา เฮ้ย จากทำงานไปห้องนอนก็ได้ หรือไปชำระล้างก็ได้ เฮ้ยเริ่ม make sense แล้วปะเริ่ม make sense ขึ้นปะ แต่ลองดูชำระล้างนะชำระล้างมันสัมพันธ์กับทุกพื้นที่เลยอะ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยอะมันสัมพันธ์หมดเลยอะ งั้นผม โยงแม่งให้หมดเลย เขียนเป็น flowchart เลย โยงเป็นแผงวงจรเลยอ้าวผมโยกทำงานอีก โยกทำงานออกไป เห็นไหมทำงานมันสัมพันธ์กับห้องนอนอยู่บ้างเนี่ย มันก็ต้องแบบไปห้องนอนได้สะดวกหน่อย แล้วก็ทำงานก็สัมพันธ์กับนั่งเล่นด้วยใช่ป่าวะ สัมพันธ์กับนั่งเล่นบางๆ จุดเล็ก ๆ ก็มีอยู่ ได้ยัง เอาไปเอาแบบได้ยัง เอาลองดูดีๆดีว่าเราจะเข้าส่วนนอนไปได้ยังไง ทางแรกคือต้องไปชำระล้างก่อน ถึงจะไปห้องนอนได้ใช่ปะทางที่สองคือต้องผ่านที่ทำงานก่อนถึงจะไปห้องนอนได้ทำไมอ่ะทำไมจากที่พื้นที่นั่งเล่นแล้วผมไปพื้นที่นอนเลยไม่ได้วะ เชื่อมยังไงอ่ะ อ้อมไปเหรอ อ้อมไปอีกเส้นหนึ่งจากทานอาหารไปห้องนอนเลย พุ่งไปเลย ก็หมายความว่าต้องผ่านที่ทานอาหารก่อนถึงจะเข้าห้องนอนได้ เพราะกลายเป็นว่าเราไม่สามารถเข้าห้องนอนได้โดยตรง เราต้องผ่านพื้นที่อะไรบางอย่างก่อนเสมอ อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เนาะ เปลี่ยน ก็จากนั่งเล่นน่ะ มันควรจะไปห้องนอนพื้นที่นอนได้เลย หรือเปล่า ใช่ปะ สมมุติว่ากลับบ้านมาเหนื่อยๆวางของที่ห้องเล่นปุ๊บแล้วก็พุ่งไปนอนเลย ใช่ไหมเป็นกันบ่อยใช่ไหม ถ้าเราเหนื่อยจริงๆนะ นิมยิ้มแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่หรอกบ้านหนู หนูไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าไปถึงแล้ว เดี๋ยวก็มีคนอุ้มหนูไปนอน หนูไม่ต้องเดินผ่านอะไรเลย แต่ถ้ามาดูใน Metrix แล้วเนี่ยเฮ้ยพื้นที่นั่งเล่นกับพื้นที่นอนมัน ไม่ได้สัมพันธ์กันเลยว่ะไม่มันอิสระว่ะ ขัดแย้งกับ Metrix อะเป็นไรไหมอะมันขัดแย้งกับ Metrix ที่เราทำไว้ตอนแรกอะ เปลี่ยน Metrix แม่งเลย เอาจริง พอเราเริ่มทำ ไดอะแกรมความสัมพันธ์แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าหรือเราวิเคราะห์แล้วว่าแบบนี้ในบาง moment มัน make sense มากกว่า เราก็กลับไปแก้ Metrix ได้ เราต้องทำงานกลับไปกลับมาเสมอ ถูกไหม ความเชื่อแรกที่เราจุดลงไปใน Metrix บางทีมันอาจจะไม่ 100%มันจะเป็นความเข้าใจ บางอย่างของเรา พอเราคิดมันเยอะขึ้น พอเราเริ่มทำไดอะแกรมมันเยอะขึ้น เราเริ่มเอ้ยลองสำรวจดีๆว่า เอ็งเห็นไหมว่าไดอะแกรมตัวนี้กว่าจะมาถึงอันนี้ได้เนี่ย ผมปรับแล้วปรับอีกนะ ใช่ปะผมปรับมันผมทดลองผมคิดถึงมันตลอดว่าเฮ้ยถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมจะไปไหนต่อ ถ้าจังหวะนี้ผมใช้งานอย่างนี้ แล้วผมจะเดินทางไหน พื้นที่ไหนควรจะใกล้กับอะไรควรจะสัมพันธ์กับอะไร เก็ตไหมอันนี้ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าทุกอย่างมันเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันเริ่มมีหลายหลายขั้นตอนสอดแทรกอยู่ในแผนผังนี้แผนผังเดียว กว่าได้แผนผังนี้ออกมาเนี่ย กว่าได้ไดอะแกรมตัวนี้ออกมา มันผ่านการวิเคราะห์มาเยอะถูกไหม นะ อ่ะ ผมได้ไดอะแกรมนี้ WC คือ water closet นะครับ มันแปลว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ก็ห้องน้ำนั่นแหละ พื้นที่ชำระล้างนั่นแหละ water closet ฮะ ผมเขียนอย่างนี้ได้ไหมผมเขียนอย่างนี้ได้ไหม ได้ปะ ได้ ไม่ได้ คือจากพื้นที่ทานอาหารเนี่ยมันพุ่งไปห้องนอนได้เลยปะถ้าไดอะแกรมนี้ได้ แต่ความเป็นจริงมันสมควรเป็นอย่างนั้นไหม ไม่ต้องก็ได้ถูกปะ จริง ๆ แล้วนะครับ พยายามอย่าให้เกิดสี่แยกในการเขียน เพราะว่าความเข้าใจ กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงระหว่างสี่แยกเนี้ย จุดเนี้ยมันเริ่มมีความสำคัญอะไรบางอย่าง มันอาจจะกลายเป็นพื้นที่โถงหรือเปล่า ให้ใส่คำว่าโถงดีกว่า ถ้ามันเป็นความสำคัญจริงๆนะ ผมขอโทษทีนะว่าวันนี้ผมไม่ได้แบบว่า Lecture แบบ entertain ขนาดนั้นนะ ไม่ได้เร้าอารมณ์ขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นข้อมูลแบบแน่นปักปัก เนื้อเนื้อเลย เนื้อแบบปักปักแน่นแน่นเอาไปออกแบบได้ยัง ได้ยัง ได้แล้วเนาะ อยากออกแบบแล้วจะทำอะไรตั้งนานเสียเวลาใช่ปะ เซียนแล้วซ้ำเซียนแล้ว ผม ยัง ปรับปรุงอีก ผมปรับปรุง มันอีกรอบหนึ่ง จริง ๆ ก็เอาไปออกแบบได้แล้วนะ แต่ว่า ไม่เอาอ่ะ ผมอยากจะให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่ผมอยากได้จริงๆ อีกรอบ ปึ้ม นี่ผมเพิ่มห้องน้ำไปอีก สาเหตุเหรอ เองลองดูดิว่า ถ้าผมอยู่ในห้องนั่งเล่น ผมจะไปห้องนอนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไปยากถูกปะอันที่สองคือทำไมห้องทำงานผมไม่มีความเป็น privacy เลย มันอยู่ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือจากห้องนอนเนี่ย ผมต้องใช้ห้องน้ำกลาง ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ผมมาเพื่อนผมมาผมทำไง ถ้าเกิดว่าเพื่อนผมมาว่าเพื่อนผมขี้อยู่ ผมก็ปวดขี้อ่ะ ผมทำไงอ่ะ บ้านผมอ่ะ มึงออกมาได้แล้วเงี้ยเหรอ ผมก็เลยปรับไง จากไดอะแกรมตัวนี้เองอ่านได้ใช่ไหม ว่าสิ่งที่เราจะออกแบบมันจะเกิดอะไรขึ้น เองเริ่มอ่านบ้าน ได้ ถึงแม้ไม่มีรูปร่างรูปทรงเลยนะ ไม่มีฟอร์ม ไม่มีไซส์ ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแต่ความสัมพันธ์ตัวนี้ เองเริ่มอ่านมันได้ เองเริ่มจินตนาการถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เป็นความคิด หยุยหยุย อยู่ในสมอง ผมปรับเป็นแบบนี้ ปรับเป็นแบบนี้ให้มันเหมาะสมกับตัวผู้อยู่อาศัยมากขึ้น ซึ่งก็คือผมเอง แต่ในกรณีของพวกเราก็คือคุณฮูกใช่ไหม ถ้าผมปรับงี้ได้ไหม จากทางเข้า แยกเลย พุ่งไปนอน กับพุ่งไปนั่งเล่นได้ไหม ผมเขียนแบบนี้ ผมจะเอาแบบนี้ได้ไหม ได้จากอะไร ความต้องการอะไร ความต้องการใคร ความต้องการของเจ้าของ ใช่ ความต้องการของเจ้าของ เจ้าของจะบอกเหรอ อยากได้เปิดมา เข้ามาปุ๊บเจอห้องนอนเลย เจ้าของจะพูดแบบนี้ไหม ถ้าทำได้เนี่ย ต้องทำได้จากอะไร มีเหรอเจ้าของบอกว่า ผมอยากได้เปิดประตูบ้านมาเจอห้องนอนเลยครับ ใครมาก็จับนอนให้หมดเงี้ย ฮะ Metrix Metrix เรารู้แล้วว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการคิดใช่ไหม แต่ว่าผมจะเปลี่ยน Metrix อะเองกลับไปแก้จากอะไรล่ะ เข้าใจว่ากลับไปแก้จาก Metrix แต่แกเองแก้จากอะไร เองแก้เพราะอะไร ผมถึงเขียนคำถามไว้ว่าทำแบบนี้ได้ไหม ได้จากอะไร ปกติที่เราวิเคราะห์มาตั้งแต่แรกเลยนะ เราวิเคราะห์มาแต่แรกเลย พื้นที่นอนมันต่อเนื่องกับอันนู้นอันนี้มันมีความเป็น privacy ถูกไหม แต่ผมเอามาแปะกับทางเข้าเลยเนี่ย อ่ะ บอกให้ ได้จาก intention ถ้าเกิดว่า intention ของผู้ออกแบบ วิเคราะห์มาอย่างดีแล้ว วิเคราะห์ผู้อยู่อาศัยมาอย่างดีมากๆแล้ว แล้วนำเสนอไอเดียของความสัมพันธ์นี้ไป วิเคราะห์มาอย่างดีแล้ว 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 เป็นไปได้ เป็นไปได้ สมมุติ ผมวิเคราะห์ตัวผมเองแล้ว เพื่อนแม่งมาเยอะแน่ๆ หรือแขกแม่งมาเยอะแน่ๆ ผมแยก เข้าบ้านไปปั๊บ ผมแยกเลย ฝั่งนอนของผม ฝั่ง Public อีกฝั่งหนึ่ง ผมแยก ผมเลยเขียนไดอะแกรมแบบนี้ นี้เข้าใจไหม ซึ่งมันจะไม่เกิดจากบ้านทั่วๆไปเด็ดขาด มันจะเกิดจากบ้านที่มี intention หรือความคิดที่ดีแล้ว วิเคราะห์มาอย่างดีแล้ว ถึงจะเกิดความสัมพันธ์แปลกๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่ตอบคำถามผู้อยู่อาศัยได้ดีกว่าเดิม ถ้า Metrix กับ intention ขัดแย้งกัน เองก็ทำ Metrix กับ intention ให้มันสอดคล้องกันดิ อ้าว ดีแป๊บซี่ถามมาดี Metrix relation อันนี้เรียกว่า relationship diagram นะ ฟังก์ชัน relationship diagram คือความ diagram ความสัมพันธ์ของพื้นที่ใช้งาน ถ้าเกิดว่า relationship metrix กับ intention เอาแค่ relationship กับ intention ขัดแย้งกัน ถ้ามันขัดแย้งกัน เองทำยังไง เองจะแก้ intention หรือจะแก้ relationship หรือไม่แก้ ปล่อยแม่งขัดแย้งกันอย่างนั้น เองทำยังไง แก้อะไร แก้ intention แก้ relationship มีใครที่จะไม่แก้ไหม ปล่อยแม่งอย่างเงี้ย ปล่อยแม่งขัดแย้งกันไปอย่างเงี้ย ถูกของเป๊ปซี่เลย ทำได้ทั้ง3ทาง คนที่เปลี่ยน intention เป็นคนที่จิตใจไม่แข็งแรง นั่นหมายความว่าไอเดียหรือความต้องการแรกที่เราคิดมา เราถูกเปลี่ยนไปเพราะเหตุผลของฟังก์ชัน ถูกไหม คนต่อมาคือคนที่เปลี่ยนฟังก์ชัน relationship ตาม intention นั่นหมายความว่าคนคนนี้มีความกล้าบ้าบิ่นมาก พยายามจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เดิมๆ ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ตรงกับความต้องการของตัวเองที่จะออกแบบ แต่คนที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย คือคนที่ คิดว่าตัวเองจะสามารถดีไซน์ ฟอร์ม หรือดีไซน์ผลลัพธ์สุดท้าย เพื่อให้มันตอบทุกอย่างได้สมบูรณ์ ทั้ง 3 เส้นทางนี้ไม่มีผิดและไม่มีถูก แต่แค่รู้ตัวเองไหม ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ตัวเองคิด จากอะไร get นะ ไดอะแกรมนี้บอกอะไรเราบ้าง ไดอะแกรมนี้บอกอะไร เราบ้าง การจัดลำดับความสัมพันธ์ลำดับการเข้าถึง พื้นที่การใช้งาน ประเภทการใช้สอย อย่างแรกที่มันบอกคือจำนวนของพื้นที่ที่เราจะต้องออกแบบมีอะไรบ้าง อันที่สองคือลำดับการเข้าถึงหรือความเป็นส่วนตัว เองเห็นไหมว่ามันมีลำดับเลเวลของความสัมพันธ์อยู่ 1 2 3 4 5 position ของการวาง กล่องพวกนี้ มีความหมาย เส้นก็มีความหมาย position ก็มีความหมาย อันสุดท้ายคือบอกความสัมพันธ์ของพื้นที่ใช่ไหมที่เราคิดมาเมื่อกี้ ไปอันไหนก่อน อันไหนต่อ อันไหน อันไหนไปยังไงนะครับ เราเรียกว่า function relationship diagram หรือ function diagram แต่วิธีการพวกนี้นะ ผมอธิบายแบบนี้นะ วิธีการพวกนี้จะเรียกว่า bubble diagram bubble diagram หรือ relationship diagram ก็ได้ คนที่อยู่ในวงการสถาปนิกเนี่ยจะพูดเนี่ย สี่ตัวเนี้ย หมายถึงอันเดียวกัน แต่จะพูดเป็น 4 อัน สิ่งที่เราทำอยู่เราเรียกว่า function relationship diagram นะ เราหาความสัมพันธ์ของฟังก์ชันใช่ไหม แต่วิธีการเขียนวิธีการโยงเส้นนี้คือ bubble diagram วิธีการเรียกว่าวิธีการ bubble diagram แล้วกัน คือ bubble diagram หรือ relationship diagram เนี่ย มันสามารถใช้กับข้อมูลอื่น ๆ ได้อีก อันขวาคือ Game of Thrones ใช่ไหมอันซ้ายอาจจะเป็นงานอะไรไม่รู้ เองเห็นไหมว่าเครื่องหมายต่างๆ เองสามารถกำหนดได้ วงกลมเล็กวงกลมใหญ่เองสามารถกำหนดได้ ถามว่าถ้าผมเขียนไดอะแกรมแบบทางซ้ายมือ วงกลมวงกลมเนี้ย มันไม่บอกถึง ลำดับ ที่ชัดเจน อาจจะบอกแต่เราต้องไล่เอาเอง ว่าไปจากไหนใช่ไหมแต่ถ้าผมเขียนเป็นระเบียบแบบนี้เรียงลำดับแบบนี้อันนี้ผมดูแล้วผมเข้าใจเลยว่าเจอไหนก่อน อันไหนมีความส่วนตัวสูงสุดก็คือเบอร์5ใช่ไหมอันไหน public สุดก็คือเบอร์1ใช่ไหมเนี่ยอย่างทางขวาเนี่ย Game of Thrones เนี้ย โอ้โห ดูกันจ้าละวันเลยนะ เองไล่กันแบบว่างงนะ ถูกไหม อย่างแรกเลยผมแนะนำนะครับ การทำ relationship diagram เนี่ย จัดให้เป็นระเบียบไดอะแกรมพวกนี้เราทำเพราะอาจารย์สั่งหรือเปล่าไดอะแกรมพวกนี้เราทำเพื่ออะไร เพื่อความเข้าใจ เพื่อ เอาใช้ออกแบบ ฟังดีๆนะ เราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อที่เราจะเอาไปใช้ เราทำยังไงก็ได้ ให้เราเอาไปใช้ได้ง่ายที่สุด ถ้าทำแล้วเกิดความสับสน ทำมันอีกรอบหนึ่ง ทำมันอีกรอบหนึ่งแล้วยังสับสนอีก ยังไม่ชอบใจอีก ทำมันอีกรอบหนึ่ง ปรับปรุงไปเรื่อยๆไดแกรมอันเนี้ยที่ผมทำให้ดูเนี่ย ตอนดูสุดท้ายมันง่ายใช่ปะ มันดูก็ชิวๆง่ายๆเข้ามาก็เจอนั่งเล่นแยกไปทานอาหารอะไรเงี้ยง่ายๆใช่ไหม แต่ก่อนหน้าที่จะมาถึงอันเนี้ย เองก็เห็นแล้วว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง สุดท้ายมันดูง่าย ก่อนหน้านั้นมันผ่านการคิดอะไรก็ไม่รู้มาเต็มไปหมด วันนี้แม่งเนื้อหาหนักเกินไปว่ะ หลับกันไปหลายคนเหมือนกัน ทุกคนแม่งไปอยู่ฟังก์ชันนอนกันหมดเลย Bubble Diagram Relationship Diagram เนี่ย โอ้โห สมัยนี้เขาเรียกว่า Infographic ถูกปะ การทำ Bubble Diagram การทำ Relationship Diagram เนี่ย เองจะเห็นว่าวิธีการนี้นะ ถูกใช้ในการอธิบายข้อมูลหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะครับ อ่ะ ผมตั้งคำถามว่า ไดอะแกรมเนี้ยเราเห็นจำนวนลำดับการเข้าถึงความสัมพันธ์ใช่ไหมมากกว่านี้ได้ไหมอธิบายมันมากกว่านี้ได้ไหมอ้าว เอางี้เมื่อกี้เราคิดจาก Metrix ใช่ไหมเราคิดจากฟังก์ชัน list Metrix area requirement ต่างๆ มาเป็น relationship diagram ต่อไปเราจะมาลองดู